โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน เคยสงสัยไหมฮะสำหรับคนที่จะเริ่มถ่ายภาพประกวดใหม่ๆนะครับ เอ๊ะว่าเราจะจะควรจะมีภาพ หรือควรจะออกไปเก็บภาพแบบไหน เอาไว้เป็นทุนในการส่งประกวดนะครับ หัวข้อที่ผมมักพบประจำนะครับ มักเจอประจำเจอบ่อยๆในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาของของการประกวดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน เรื่องของแหล่งท่องเที่ยว เรื่องประเพณีวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ ของแต่ละพื้นที่นั้นๆเป็นต้นนะครับ คราวนี้ไอ้ภาพประเภทเหล่านี้มันจะถูกนำมาใช้ในการประกวดมากที่สุดนะครับ หัวข้อก็จะวนๆอยู่เงี้ยครับ วนกันไปก็วนกันมาไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ยกเว้นแต่ภาพเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นพวกภาพถ่ายใต้น้ำพวกภาพถ่ายทะเลนะครับ งานของทะเลงานของประเภทสัตว์ป่า พวกนก พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ก็จะแยกซอยเย็นซอยย่อยออกเป็นประเภทอีกต่อไป แต่ไอ้เจ้าไม่กี่หัวข้อหลักๆนะครับ พวกพลังงาน พวกประเพณีวิถีชีวิตวัฒนธรรม รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย จะเป็นหัวข้อที่เจอบ่อยที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องประเพณีนะครับ ก็สำหรับใครที่ที่เพิ่งเริ่มต้น หรือว่าสนใจที่จะส่งภาพในงานประกวดนะครับ ผมแนะนำให้เริ่มหรือออกไปถ่ายนะครับ ถ่ายภาพเกี่ยวกับงานประเพณีไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า <coughs> เป็นปัจจัยที่ที่เราลงทุนน้อยที่สุดนะครับ นอกจากการเดินทางแล้วนะครับ นอกจากค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางแล้ว คือเราไม่ต้อง setting อะไรเลยนะครับ เราเพียงแค่ไปเฝ้ารอจังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นความหลากหลายของของประเพณีบ้านเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ มีเยอะ <coughs> มีให้เลือกถ่ายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรไหลเรือไฟนะครับ แข่งเรือยาว ผีตาโขน ผีขนน้ำชักพระนะครับ ปอยสังรอง โอ้เยอะแยะมากมายนะครับเดือนเมษาเนี่ยสำหรับผมเดือนเมษาจะเป็นเดือนที่ที่ต้องเลือกนะครับ เลือกว่าว่าเราจะไปตรงไหนนะครับ เพราะว่าไปที่ป่ามันเนื่องจากอยู่ในช่วงของประเพณีปีใหม่ไทย ปีใหม่ของเราอะนะครับ งานก็จะมีลักษณะจัดคล้ายๆกันนะครับ เราต้องเลือกเอาว่าเราควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งซึ่งไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของช่างภาพแต่ละคนอ่าทำไมผมถึงให้ไปถ่ายนะครับ หรือว่าเราควรจะมีสต็อกเกี่ยวกับงานประเพณีนะครับ หัวข้อประเพณีเนี่ยจะจะเป็นสิ่งที่พบบ่อยอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ เป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่ผมได้รางวัลค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ จากการตระเวนออกไปถ่ายภาพแนวแนวนี้แหละครับ จนจัดให้อยู่ในประเภทของ หมวดหมู่ ของมันต้องมีครับ นะครับไม่ว่าคุณจะถ่ายภาพ อะไรก็ตามแต่ตามแต่ความถนัดของคุณประเพณีนะครับเป็นอีกหนึ่งภาพที่ควรจะสต็อกเก็บไว้ในคลังภาพของคุณเพื่อใช้ในการส่งภาพเข้าประกวดในลำดับต่อๆไป นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเอาสิ่งที่มันใกล้ตัวผมแล้วกันเนาะ เป็นเรื่องของ งานประเพณีสงกรานต์นะครับที่จังหวัดหนองคาย นะครับ เป็นพิธีอัญเชิญองค์หลวงพ่อพระใสนะครับ ผมเชื่อว่าช่างภาพหลายๆท่านนะครับหลายๆท่านนะครับ เคยไปถ่ายนะครับด้วยมุมมองแล้วก็ด้วยวิธีการ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเสน่ห์อย่างหนึ่งของ ของหลวงพ่อพระใสก็คือปริมาณผู้คนที่หนาแน่นนะครับทุกๆครั้งไป ความรู้สึกอลังในการเก็บภาพประเภทนี้ของผม มันก็ยังแบบไม่ลดหายหรือลดน้อยลงไปนะครับทุกครั้งที่ไปถ่ายหลวงพ่อพระใสนี่จะมีความรู้สึกว่า ยิ่งเวลาเขาจุดพลุหรือว่าองค์หลวงพ่อลงจากแท่นอาสนะแล้วเนี่ยแบบขนมันจะลุก ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะนะครับ อ่าด้วยความที่ช่างภาพเยอะนะครับด้วยความที่ช่างภาพเยอะ สิ่งหนึ่งที่ผมเกรงได้ก็คือว่า โอเคเราเห็นช่างภาพส่วนใหญ่ตรงนี้แล้วล่ะ ภาพหลวงพ่อพระใสออกมา จะเป็นมุมแบบเนี้ยใช้เทเลอัดเข้าไปเยอะๆเห็นหัวคนแล้วมีองค์พระโผล่ขึ้นมานะครับ เราเห็นภาพแบบเนี้ยกันจนชินตานะครับจนจนศัพท์ทางเทคนิคเขาอาจจะเรียกว่า มันกลายเป็นภาพโหล นะครับมันกลายเป็นภาพโหลเป็นภาพที่พบเห็นได้ง่ายทั่วๆไปซึ่งก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ ในเมื่อเราเห็นภาพแบบเนี้ยจนเขื่อนตาจนคุ้นตาจนชินตาแล้วเนี่ยทำยังไงนะครับทำยังไงเราถึงจะได้ภาพที่แตกต่าง จากไอ้สิ่งที่เราเห็น นะครับ ผมใช้หลักการวิเคราะห์โดยการ เปลี่ยนมุมมอง นะครับเปลี่ยนมุมมอง นะครับผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันเรียกว่า <laughs> ความพยายามหรือ หรืออะไรนะครับ ทุกๆปีอ่ะผมจะยืนถ่ายตรงเนี้ย จนกว่าจะได้รูป อย่างภาพภาพเนี้ยผมใช้เวลาถ่ายอยู่ประมาณสามปี นะครับทำไมถึงใช้เวลาถ่ายถึงสามปีนะครับอุปกรณ์เอ่ยนะครับปีหนึ่ง อุปกรณ์นอกมั่ง ความเร็วชัตเตอร์ไม่เหมาะสมมั่งนะครับช่วงเลนส์ที่มีแคบเกินไป นะครับ จังหวะของมือแต่ละคนไม่เหมือนกันอุณหภูมิแสงแต่ละที่ ไม่เหมือนกันนะครับ มันก็เลยกลายเป็นความล้มเหลวมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจนจนมาถึงปีปีหนึ่งปีนะครับผมก็ไปอยู่ตรงจุดเดิมฮะจุดเดิม เป็นจังหวะที่ จะเอาพระขึ้น นะครับคือจินตนาการที่ร่างในหัวสมองเนี่ย เราเห็นภาพที่ ที่เขาสาดน้ำกันนะนะสาดน้ำแล้วองค์ที่เราเห็นกันเยอะๆคือไม่ว่าจะเป็นตอนขึ้นบันได หรือตอนที่แห่รอบพระอุโบสถก็ตามแต่นะครับคือภาพแบบนั้นอะเราเห็นกันเยอะแล้ว ผมอยากได้ภาพที่ที่แปลกและแตกต่างกันออกไป นะครับผมก็ไปเฝ้าจุดๆเนี้ย จุดๆเนี้ย นะครับในจังหวะที่พระกำลังขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่ที่ ที่แปลกออกไปอีกจังหวะหนึ่ง นะครับแปลกยังไงคือตอนลงเนี่ยลักษณะของการหนีบหนีบไม้ไปที่องค์องค์พระไสยนะครับ อ่าสมมุติว่านี่คือ อ่าองค์หลวงพ่อนะ การหนีบไม้ตอนขาลงเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ประคองนะครับ นะครับองค์ไม้ไอ้ลักษณะไม้ไผ่ที่โผล่มาเนี่ยจะโผล่มาจากอ่าหลวงพ่อแค่นิดเดียว นะครับนิดเดียว เพราะฉะนั้นหรือเป็นเป็นการหนีบแบบชั่วคราวนะครับผมไม่รู้ว่าเทคนิคในการมัดอ่าองค์หลวงองค์หลวงพ่อเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ด้วยความที่ว่า <coughs> ไม้เนี่ยจังหวะของของส่วนส่วนไม้ที่เหลือตรงเนี้ย มันสั้นนิดเดียวนะครับมือที่ได้เนี่ยมือของของลูกหาบหรือคนที่ไปหาบูหลวงพ่อเนี่ย มันจะมีความห่างอยู่ นะครับมันจะมีความห่างอยู่ตอนลงนะครับตอนลงมันจะมีความห่างอยู่แต่ว่าถ้าตอนขึ้นเนี่ย ด้วยความที่ <laughs> พลังศรัทธาเขามีเยอะนะครับญาติโยมเขามีเยอะนะครับลูกหลานหลวงพ่อพระไสยมีเยอะเขาก็จะอัดอัดอัดกันเข้าไปเพราะฉะนั้นตำแหน่งในการถอยพระขึ้นเนี่ยผมรู้ว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีนะครับคนจะแน่นและมือก็จะแน่นกว่าตอนขาลงเยอะมาก นะครับผมก็เลยไปเฝ้าตรงนั้น ก็เลยกลายเป็นภาพนี้ออกมานะครับ <coughs> สาเหตุที่ว่าจังหวะมืออย่างเดียวเลย ผมต้องการแค่จังหวะมืออย่างเดียว ที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับจังหวะมือที่แบบดันกันขึ้นมาเยอะๆต้องการตรงนั้นตรงเดียว นะครับก็เลยพยายามเฝ้าอยู่ตรงนั้นประมาณสอง สาม สี่ปีขึ้นนะครับจนได้ใบนี้ออกมา อืม เคยพยายามเอาภาพนี้ไปส่งครับภาพนี้เคยส่งแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมจะลิมิตภาพตัวเองอยู่ที่ประมาณสามครั้ง นะครับในการส่ง สามครั้งคือถ้าส่งภาพเนี้ยภาพเดียวเนี่ย ทั้งหมดสามครั้งแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สามไม่ว่าจะเป็นรายการใดๆก็ตามนะครับ ถ้า ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ติดรางวัลเลยผมก็จะเก็บเข้าสต็อก นะครับสำหรับภาพเนี้ย ครั้งนี้เป็นการส่งครั้งที่สอง นะครับส่งครั้งที่สองก็ส่งไปแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศมา อ่า <laughs> เรื่องเดิมๆก็เกิดขึ้นนะครับเรื่องเดิมๆก็เกิดขึ้นอย่างอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า ภาพบางภาพเนี่ย เขาถึงขนาดตามไปฟ้องกันหน้างานนะครับเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องนี้อีกอีกสักภาพหนึ่งแล้วกัน นะครับภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพนะครับที่โดน คือคณะกรรมการเขาตัดสินอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ภาพก็ขึ้นแขวนหน้างานเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่ ผมต้องลงไปรับรางวัลแค่นั้นเอง ก็ปรากฏว่า ในระหว่างที่เขากำลังติดภาพอยู่ ติดภาพเพื่อที่ จัดแสดงใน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 พื้นที่จัดงานเขาอะ ก็มีคนไปฟ้องนะครับมีคนไปร้องเรียนว่าไอ้ภาพภาพเนี้ย ภาพหลวงพ่อพระใสภาพเนี้ย เออเคยได้รางวัลแล้ว เคยได้รางวัลแล้ว นะครับเอ่อความโชคดีของผมอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้เจ้าตัวเจ้าของผู้จัดงานเนี่ยก็ไม่ได้บ้าจี้ตามคนฟ้อง นะครับแต่ก็วันๆนะครับเขาเข้าวันๆถึงขนาดว่าต้องโทรมาเช็ค ว่าคุณ JEERASAK ภาพเนี้ยมันเคยได้รางวัลมาแล้วจริงหรือเปล่า นะครับ ก็ <coughs> ประกอบกับ ผมกำลังวุ่นวายกับการช่วยงานศพ ของเมียเพื่อนอยู่ภรรยาเพื่อนอยู่ นะครับก็คุยกันอยู่นานนะครับจนผมยื่นข้อเสนอ คำขาดไปคำหนึ่งว่าเอางี้แล้วกัน ถ้าไอคนที่ฟ้องอ่ะเขามีหลักฐาน <laughs> ว่าไอ้ภาพเนี้ย นะครับ ได้รางวัลจริงให้เขาแสดงมาและผมยินดีที่จะจ่ายเงินคืนไปอีกสิบเท่าของเงินรางวัลที่ผมได้ทั้งหมด นะครับเรื่องมันเลยเงียบไป นะฮะเพราะฉะนั้น <coughs> บางทีถึงแม้แต่ ไอ้รูปประหลาดประหลาดที่ผมพยายามถ่ายขึ้นมาแล้วผมคิดว่ามัน <laughs> ไม่น่าจะมี คู่แข่งหรือไม่น่าจะมีปัญหาใดๆแล้ว ก็บังเกิดเรื่อง หรือแม้แต่กระทั่งเราถ่ายภาพธรรมดาแล้วนะครับถ่ายภาพธรรมดาที่ช่างภาพเราๆทั่วๆไปถ่ายภาพ ก็สามารถเกิดปัญหาขึ้นได้เหมือนกันนะครับเอาเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ก็จบลงไป ผมก็ รับตังค์ กลับบ้านด้วยความสบายใจ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ประเพณีนะครับประเพณีไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นหลวงพ่อพระใส ที่เราถ่ายกันจนจนคุ้นชินตาหรือว่าจะหรือแม้แต่กระทั่ง มุมเดิมๆนะครับมุมเดิมที่เรารู้สึกว่าเราเราอยากจะเก็บไว้นะครับ ประเพณีก็เป็นอีกหนึ่ง นะครับอีกหนึ่งในหัวข้อ ที่ผมหรือแม้ช่างภาพทั่วๆไป ไม่ว่าจะมีงานประกวดหรือไม่มีก็ตามเราจะมักจะออกไปเก็บภาพเหล่านั้นเนี่ยเก็บไว้เป็นสต็อก นะครับเก็บไว้เป็นสต็อกเพื่อใช้ในการ ส่งภาพเข้าประกวด นะครับประเพณีแหล่งท่องเที่ยว พลังงาน นะครับหรือแม้แต่กระทั่งในวิถีชีวิตทั่วๆไปที่เราเป็นเห็นและเป็นอยู่นะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละภูมิภาคนั้นนะมันแตกต่างออกไป นะครับแล้วก็ เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราใกล้ตัวก่อนจังหวัดที่เรามีอยู่ก่อน นะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการเดินทาง นะครับออกไปฝึกประสบการณ์ออกไปเจอกับช่างภาพ ดูว่าเขาทำงานกันยังไงดูว่าเขาฟาดฟันกันยังไงนะครับ ก็โอเคสำหรับนี้เดือนเดือนเดือนเมษายนนะเป็นเดือนที่ที่ต้องเลือก อีกเดือนหนึ่งนะครับยังไงก็ลองพิจารณา นะครับสิ่งรอบตัวของคุณว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจคุณอยากจะนำเสนอในมุมมองไหนก็ลองฝึกๆกันดูนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันในลำดับต่อไปสวัสดีครับ